ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะอยากรับงานวาดรูป อยากออกแบบโลโก้ก็อยากเริ่มมีรายได้ในช่วงโควิด คอร์สออกแบบโลโก้ด้วยแอปพลิเคชัน Procreate อันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการออกแบบโลโก้ แล้วก็อยากมีรายได้ในโลกออนไลน์ด้วยค่ะ ก็จะพาทุกคนนะคะไปเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยในส่วนของพื้นฐานการออกแบบโลโก้คำแนะนำข้อแนะนำต่างๆ ที่คุณควรจะรู้รวมถึงเทคนิคในการคุยกับลูกค้าว่าเราจะรับ job ยังไง คิดราคายังไง จะปิด job ยังไง แชร์จากประสบการณ์ตรงนะคะ ที่แพนออกแบบโลโก้มามากกว่า แปด ปีค่ะ การเรียนในคอร์สนะคะ เราจะเรียนง่ายๆ สบายๆ ผ่านเว็บไซต์ค่ะ อยากจะบอกว่าเนื้อหาไม่มีลบนะคะ ดูทวนได้ตลอดชีพ ให้คุณปรึกษาตลอดชีพด้วยค่ะ
ปรับนะคะ ช่วงเส้นกลางก็ปรับขยับนะ มันก็แล้วเราก็ลองมองไกลๆออกมา ถ้าเราได้แล้วเราก็กด confirm
สำหรับโหมดสีอันแรกนะคะก็คือ ซี เอ็ม วาย เค นะคะ เป็นโหมดสีที่เหมาะกับงานพิมพ์ค่ะสำหรับในคอร์สนี้นะคะ pannpam จะสอนให้ทุกคนนะคะ ได้ออกแบบโลโก้อย่างมั่นใจค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้ลังเลยังวาดรูปไม่เป็นนะคะ pannpam มีเซตโปรโมชั่นพิเศษ คุณสามารถเรียนวาดรูปนะคะ ด้วยแอปพลิเคชัน Procreate ในการวาด cartoon บวกกับคอร์สตัวออกแบบโลโก้นี้นะคะ สองคอร์สราคาพิเศษด้วยค่ะ สนใจสอบถามนะคะ ทางนี้เลย